สุขสันต์วันพืชมงคลครับผม 17 พฤษภาคม 2566 ครับ ณ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการหว่านนี่ครับพี่น้องครับนี่ ไก่ทองคำ 80 ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับ และก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัด และก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่เราอยู่กันที่โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย บรรยากาศเช้าๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ เวลาประมาณนะครับ เกือบ 2 โมงเช้านะครับ 8 นาฬิกาเนาะ แดดก็ฮ้อนแต่เช้าเลยทีเดียวครับผม แต่ว่านี่ครับพี่น้องครับนี่เบิ่งธงนี่ปลิวไสวเลยทีเดียวนะครับ กะไคแน่นะครับ เพราะว่ามันมีลมครับผมนี่ ลมบรรยากาศเย็นเซื่อยๆ เลยทีเดียวนะครับ ณ บริเวณโคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามของเราครับ พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม อย่างที่ผมได้เกริ่นนำนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันแล้วนะครับว่าสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษนะครับผม สำหรับพี่น้องป้องปายทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับผมเนาะ เนื่องจากว่าเป็นวันพืชมงคล หรือว่าเป็นวันพืชมงคลนะครับผม เป็นวันมงคลนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะ และก็ที่นี่นะครับก็ด้วยเช่นกันครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการที่จะหว่านข้าวนะครับ ข้าวสายพันธุ์แรกนะครับ ที่เฮาสิเฮ็ดนะครับ ในฤดูกาลนะครับผม นาปีในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ข้าวนาปีครับพี่น้องครับ ปีนี้นะครับ บ่ทำการเพาะปลูกข้าวนาปีนะครับ เราจะใส่ข้าวนาปรังนะครับ ซึ่งเป็นนาปรังในรอบที่ 2 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่า 2 ปีที่ผ่านมา บริเวณพื้นที่โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคาม น้ำท่วมครับพี่น้องครับนี่ อยู่หม่องนี้ท่วมหัวยื่นมือครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นนะครับ เกษตรกรไทยเฮานะครับ ก็ต้องมีการปรับโตเนาะ ดังนั้นก็เลยบ่เฮ็ดข้าวนาปีครับ แต่ว่าสิเฮ็ดข้าวนาปรังแทนนะครับผม สิเกี่ยวก่อนน้ำแก่งสิมา น้ำท่วมสิมาเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ สายพันธุ์แรกนะครับ ที่เราจะทำการหว่านในวันนี้นะครับ นั่นก็คือสายพันธุ์นี้ครับผมนี่ ไก่ทองคำ 80 ครับผม เอาซึ่งรายละเอียดต่างๆ นะครับ ของไก่ทองคำ 80 เป็นอย่างไรครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ รวมไปจนถึงนะครับ การหว่านสิเป็นอย่างไรนะครับ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผ ม เอาครับพี่น้องครับ ก่อนเฮาสิทำการหว่านครับผม นี่ไก่ทองคำ 80 นะครับ ที่บริเวณแปลงทดลองนะครับ หรือว่าแปลงสาธิตของแฮปปี้การเกษตรนะครับของเฮาเนาะ ก่อนอื่นเฮามาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่ ไก่ทองคำ 80 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ อุ้ย สำหรับตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่ เว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ เดี๋ยวเราฟังกันนะครับ หลังจากที่เราทำการนะครับ แช่ข้าวนะครับผม เป็นเวลา 1 คืนปั๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องครับนี่เนาะ เราก็เอาขึ้นมานะครับ ทำการหมักนะครับ ทำการหมกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลาแค่ 1 วันเท่านั้นครับพี่น้องครับ 1 มื้อเท่านั้นนะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย เหลียวไปนี่ พี่น้องเห็นนำกันบ่น้อนี่เนาะ นี่เขาเอิ้นว่า บ้านผมเอิ้นว่า แตกสบนกจาบครับพี่น้องครับ นี่ก็คือลักษณะของการแตกหน่อนะครับ ของข้าวนี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ ออกมานะครับ สั้นแค่นี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ บ่ให้ออกหน่อยาว บ่ให้ออกฮากยาวเลยครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ครับผมเริ่มแล้วครับผม สำหรับการหว่านข้าวสายพันธุ์แรกของเราที่นี่โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับผมนี่เนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากมือวางอันดับ 1 ของตำบลมะค่าเรานะครับ นั่นก็คือเซียนจดของเราครับผม สวัสดีครับผม เซียนจดครับผม ครับผม ครับผม นั่นครับผม ก็คือเซียนจดของเรานะครับ มือวางนะครับ ในการหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวหว่านปุ๋ยนะครับ สามารถใช้บริการได้นะครับผม นี่ครับคือบรรยากาศสดๆนะครับ ในวันพืชมงคลในวันนี้ครับ 17 พฤษภาคม 2566 นะครับผม เอาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ไก่ทองคำ 80 นะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายได้ติดตามจากแฮปปี้การเกษตรแชนแนลก็พอสิฮู้จักกันอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ บางส่วนที่บ่ทันได้ฮู้จักนะครับ หรือว่าอาจสิบ่ทันคุ้นเคยพอปานใดนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ลักษณะประจำพันธุ์ของเขาก็คือ เป็นข้าวเจ้านาปรังนะครับผม ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับผม มีอายุการเก็บเกี่ยวแค่ 80 มื้อครับพี่น้องครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับ ที่สามารถที่จะได้ผลผลิตเร็วที่สุดนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ สามารถที่จะตัดพันธุ์ปนนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวสายพันธุ์ใดนะครับ ที่มีอายุหลายกว่า 80 มื้อนะครับ รวมไปจนถึงการตัดพันธุ์ปนในส่วนของข้าวดีดข้าวเด้งได้ด้วยนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ที่มีความสำคัญที่สุดก็คือ จะมีลักษณะต้นเตี้ยครับ ประมาณ 70 ถึง 90 เซนครับ 90 เซนติเมตรนะครับ ไม่ล้มนะครับ เพราะว่ามีลำต้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็ต้นไม่สูงนะครับ ดังนั้นก็บ่ล้มแม้แต่ต้นเดียวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับหลายๆ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นข้าวที่ได้ผลผลิตสูงครับพี่น้องครับ ผลผลิตสูงนี่ก็ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถือว่าขี้ร้ายสุด ถือว่าขี้เหร่ที่สุดเลยนะครับ สำหรับไก่ทองคำ 80 ของเรานะครับผม แต่ที่ผ่านมานะครับ ตัน 1 ตัน 2 ตัน 3 ตัน 4 ตัน 5 เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งผมก็สิได้มาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดนะครับผม ในเรื่องของลักษณะของต้นเป็นจั่งใดนะครับ ลักษณะของฮวงเป็นจั่งใด ลักษณะของเมล็ดเป็นจั่งใดนะครับ อัปเดตให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้นะครับผม นี่การหว่านของเฮากะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ไก่ทองคำ 80 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ในพื้นที่นะครับประมาณ 2 ไร่เศษๆ ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็หว่านเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับนี่เนาะ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือเฮาสิทำการเป่งน้ำครับผมนี่ จากน้ำไฮ่นานี่ครับผมที่หว่านเรียบร้อยแล้วนี่ เฮาสิเป่งลงฮ่องเหมียงนะครับ หรือว่าคลองน้ำ หรือว่าคลองไส้ไก่นะครับผม ที่ตัดอยู่กลางพื้นที่นาของโคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามนะครับผมนี่ นี่กำลังเป่งลงนี่ครับพี่น้องครับนี่ เพื่อจะลงกุดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะของเฮาต่อไปนะครับผมนี่เนาะ นี่คือขั้นตอนวิธีการนะครับ ในการหว่านข้าวนะครับ ในแปลงแรกนะครับ สายพันธุ์แรกของโคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามของเรานะครับผม เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์ นั่นก็คือไก่ทองคำ 80 นะครับ รวมไปจนถึงข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ครับผม ที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรนะครับ มีทั้งพันธุ์ข้าวนาปี พันธุ์ข้าวนาปรังนะครับ แล้วก็พันธุ์ข้าวเหนียว พันธุ์ข้าวเจ้านะครับ แล้วก็สายพันธุ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองต่างๆ นะครับ สามารถประสานมาได้นะครับ ที่ 3 หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับผมนี่เนาะ เพราะที่นี่คือศูนย์รวมพันธุ์ข้าวนะครับ ที่มีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ แฮปปี้การเกษตรนะครับผม เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม แฮปปี้การเกษตรครับ